I don't the people
โอ้ทีเด็ด99หน้ามึงอ่ะ
มึงเห็นมันไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮียขี้โม้อ่ะเฮียมึงเอารูปปั้นมาทำไมเนี่ย เฮียรูปปั้น เอ้ย
เย้ ย ชึบหลอกมันหลอกมัน โอ้ย เหี้ยไอทีเล็กเอ้ย
นี่ไม่ขี้โม้ไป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 กับมันเลยมึงอ่ะ
ล่วงไปล่วงไปไอ้โง่
ฆ่ามันให้ได้เว้ยกูจะฆ่ามันเว้ย
มาดิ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 
โอ้ยสไปโนข้างล่างเออไอตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้ย นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ที่กูจะสไปโนเนี่ย ให้มันต่อสู้กัน ผลักมันไป เดี๋ยวกูเสียสละเอง
กูจะสละชีพ โอ้ย
สู้กันเลย อ้าว
เฮ้ย
เอ้ยสู้กันวะ
เฮ้ยมันเอาอ่ะ
ใครจะชนะวะ
ตอนนี้นะครับไทแรโนเสียเปรียบนะฮะ
เหี้ย ไทโรโนเสียเปรียบนะ
โอ้
โอ้ยควาย
ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ราชาไดโนเสาร์กู
ตัวหลักซะเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องแก้แค้นให้มันนะเว้ยมาดิ อาดวดพี่พงพี่พง
รี
มาดิมาดิไอ้ตั้มบัฟกูไปกูข้ามเอง
ตรงสลีปบิสบิสลงมาบรีฟอ๋อเฮ้ยมันกินเนื้อแล้วมันกินเนื้อแล้วจัดการมัน
จะแดก เนื้อเหรอแดกเนื้อเหรอ แดกเนื้อเหรอ
แดกเนื้อหรอแดกเนื้อหรอ
แดก เฮ้ย จุกอะบอกเลย
ตายนะตายนะตายนะ
จุกอะ
ตายนะ ตายนะตายนะ
บัฟกูไปบัฟกูไปบัฟกูไปกูต้องฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยมันกินเนื้อเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะแดกเนื้อโอ้ยกูจะแดกเนื้อไทโนซอรัสเล็กซ์
ต้องฆ่ามัน โอ้
ว้าย
ชนะ
เหี้ยเอ้ยของจริงไอ้เหี้ย
เอาหัวมันมาเอาหัวมันมา เออนี่แหละเนี่ยไอหัวเป็นรูอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอหนังอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้นี่ไง
อ้วกูตายเหี้ย
ไซโน่อะ
อะไรเนี่ย
วาย
มันปิดมึงน็อกเลยนะเว้ย
ไม่น็อกหรอก คนอื่นน็อกมา
เฮ้ยมันหนีมันหนี
นี่มันกลัวนะ
มันหนีก็เหี้ยแล้ว
มันกลัวนะมันอุ้ยอุ้ยมันกลัวกูนะ
เฮ้ยมึงจะลองทำไมอ่ะเฮ้ย มาดิ
มันกลัวกูนะ มันกลัวกูนะ
มาดิ
มันกลัวกูนะมันกลัวกูนะมันกลัวกูนะ
ตาย ได้โมเดลใหม่อ่ะ มึงมาเอาเลย
ซันจิเหรอ
นานเป็นไงเอาไปเลยเพื่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโมเดลวันพีซ เดี๋ยวไปดูก่อนดูก่อน
กูบ้าแล้วกูบ้าเลือดกูหิวไดโนเสาร์อ่ะ เฮ้ยไอ้ตั้ม
อะไรวะ
แรปเตอร์เฮียนี่มันตัวใหญ่จังวะ
เฮ้ยบอสแต่กูเจอโมซาซอ อุ้ย มึงว่าไอตอนนั้นที่เราเจออ่ะ มันไม่ใช่
นี่โอ้มันแตกกูแตกเลยมันหนึ่ง
ไอบอส ไอที่เราเจอโมซาซอตอนนั้นอะ ที่มันอยู่ตรงบกอะ มึงว่าตัวนั้นใหญ่เลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะ
หนึ่งมาดิเดี๋ยวกูฆ่าเอง
เนี่ยมึงเห็นไหม เนี่ย
เฮ้ยมาดิไม่กลัวอยู่แล้ว
มาดิเหี้ยกูขี่เรือเลยโอ้โห2ตัว3ตัว
โอ้โหสี่ตัวห้าตัว
4 ตัว โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หกตัวเจ็ดตัวว้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกูต้องปรับสปอนลงแล้วมั้งเนี่ย ไม่งั้นแหลกนะไม่งั้นแหลกแน่เลยกู Holy shit Holy shit เฮียบอสเอ้ย
I bet you can
เฮียแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยเว้ยเฮียพอลง
มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้ย
mosasauras ไปต่อ
มีกี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยขี่เรือไปกับกูไป
ไปดิ
ไปดิ มันไม่กัดหรอกไอ้เหี้ยมันรักเรือไอ้เหี้ย
ที่มันเยอะจังวะสัตว์มอสซาเนี่ย
เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่โมเตอร์ซอ โอ้ย ปลาทำไมน่ารักกันจังเลย ปลาทำไมน่ารักกันจังเลย
ลามาเนียม เชีย
โอ้ my god โอ้ my god ใต้ท้องทะเลลึกมันอย่างนี้นี่เอง โอ้ my god ไอ้บอสไอ้เหี้ย กูอยู่ใต้ท้องมัน
ใต้ท้องทะเล มันน่ากลัว
อ้ว โอ้โหโมซาซอเกิดต่อหน้ากูอีกแล้วไอ้บอส
ไอ้
แล้วตัวโคตรยาวเลย
เหี้ย เห็นไหมมันยาวเป็นของกูเลย
1 มิลนะ
หมายถึงขนหน้าแข้งนะ โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันเกิดเยอะจังวะ
ตั้มโมซอพ่อมึงสิ มันเยอะเกินไปแล้ว
โมซาซอเยอะจังวะ แล้วกระโดดได้ด้วยอ่ะ
กระโดดจริงโจ้เลยเฮีย
กระโดดเป็นจิงโจ้หน้ามึงอ่ะ แล้วกูต้องตีมันตรงไหนนะกูตีแม่งยังไม่ได้ไม่เข้าเลยนะ
กลางลำตัวเว้ย
อู้
มันเป็น ตัวทดลองของพวกกูซะ เฮ
เฮ้ย้
ย ฆ่ากูเหรอ ฆ่ากูใช่ไหม
เลือดเท่าไหร่ของมึงอะฮะเลือดเท่าไหร่ของมึงอะ
ฮะ อะไร
เลือดเท่าไหร่วะฮะเลือดเท่าไหร่ฮะ
อ๋อหมายถึงมันให้กู ไอ้สัส
โอ้ย
เย้ย วับมาเร็วตายเรียบร้อย
เฮ้ย ฆ่าโมซอจริงเหรอวะ
ยี่กูได้หัว mosasauras เนี่ยตกลงว่ารถพี่กูได้ยังเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ที่กูเจอแรดกูเจอแรดไม่รู้ไอ้เหี้ย กูรู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยไลฮอน
ไลออน แล้วมันเป็นสัตว์ passive ไอ้เหี้ยไม่โจมตีเรา สัตว์กินพืชไอ้เหี้ย สัตว์กินพืชสัตว์กินพืชเหรอ
ไปกินในนรกแล้วกัน
ไหนวะใหญ่เท่าบ้านเหรอโหยเหี้ย
ตั้ม
โหยไอ้ยี่หัวใหญ่เท่าบ้านจริง
เออแม่งโคตรเด่นอะไรอ่ะ